พี่พี
น้ำ
เอาน้ำให้พี่กินด้วยกัน
เราให้เขาเจาะเราวิ่ง
เวฟ
มีวางลื่นนะ
ระวังรอตรงนั้นครับ เดี๋ยว
รอตรงนี้แหละ
รอตรงนี้รอตรงนี้เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเลื่อนลูก
น้องพีพี น้องพีพี
อันนี้
นี่ไง
กิน
ไปครับ ไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับพี่จีคน
ครับ
สวัสดีครับ
สวย
นี
ไม่สาย่แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
อ่ะครับ
ขอบคุณจ้า
เจอกันนะ
ค่ะ
ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
กอดหน่อยแล้วกอดหน่อยเออกอด
อุ้ยบ้านเราเหมือนกันเลย
<laughs>
ที่บ้านสีแดงเห็นเปล่า
สีดำไม่ใช่เหมือน
ไม่ใช่เหมือน ตกลงคือไม่เหมือน
ตอนนั้นคือไม่เหมือนแหละ
ไปแล้วไปกินไปแล้ว
มันขึ้นไปดูอ่ะ
ฮะ
มันขึ้นไปดูพี่จีนอ่ะ
โอ้ถ้า